สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง วันนี้ครับบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน มาปักหลัก ทำค้างถั่ว ฝักยาวนะครับ ได้สิบกว่าวันแล้วครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่ว่าวันนี้มาทำค้างก่อนนะครับ ปักหลักทำค้าง หลักที่ใช้ก็เป็นไม้ยูคานะครับ เพราะว่า บ่าวต้นมีไม้ยูคาก็เลย ใช้ มาทำเป็นหลัก ทำค้าง จะทำค้าง ใช้เชือกฟางนะครับ ทำค้างแบบ ประหยัดงบ คนงบน้อย ก็ปลูกได้ คนงบน้อย ก็ทำค้างถั่วได้นะครับ ค้างถั่ว มันทำได้หลายแบบ ทำได้หลายอย่าง แล้วแต่พี่น้องสะดวก แล้วแต่ว่าเรามีอุปกรณ์อันใดมีไม้ ไม้ไผ่มีเชือก สารพัดประโยชน์เนี่ย ที่เราไม่ต้องซื้อ เราก็เอามาทำค้างถั่วได้นะครับ จะเป็นปลายไม้ไผ่ ปลายไม้ทั่วๆไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้มัน เดินแล้วสะดวกสบายมันไม่เกะกะ ก็ใช้ ไม้ ทำเป็นค้างทำเป็นทรงกระโจมก็ได้หรือ จะทำเป็นเชือกฟางเหมือนบ่าวต้นก็ได้ นะครับ หรือพี่น้องที่ มีงบ ก็ใช้แบบตะข่ายก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะถามว่า แบบไหน ที่ถั่วเขาชอบจริงๆโดยธรรมชาติของถั่วนะครับ เขาก็เป็น พืช แบบ เลื้อยเถา มันเป็นเครือครับพี่น้อง เป็นเครือนะครับ โดยธรรมชาติเขาก็จะชอบไม้มากที่สุด ถ้าพี่น้องมีไม้นะครับ ก็ทำค้างด้วยไม้ ซึ่งถั่วจะชอบมากๆแต่ถ้าเราไม้ไม่มีเราปลูกเยอะ จะเอาไม้ที่ไหนเราเบาต้น ก็ต้องพึ่งพาอาศัยตะข่ายนะครับ ตะข่ายก็ไม่แพงครับ เราก็ใช้ไม้น้อยหน่อย ปักแค่หลัก แล้วก็ขึงตะข่ายนะครับมันก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้เงินซื้อเลยเราก็ต้องมีไม้เป็นของตัวเองนะครับ มีพี่น้องหลายท่านถามผมมาว่า กี่วันถึงทำค้างได้การทำค้างถั่วไม่จำเป็นต้องนับว่ากี่วันนะครับ เราขึ้นคูทำแปลงปลูกได้ เราจะทำค้างก่อน แล้วลงเม็ดปลูกก็ได้ หรือเราปลูกเสร็จเราทำค้างก็ได้ ช้าสุดเนี่ย เราต้องทำค้างก่อนที่ถั่วเรา จะออกยอดจะแทงเครือนะครับ สิบวันขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้ถั่วของผมเริ่มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผมยังไม่ใส่ปุ๋ย เพราะถ้าใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ ถั่วจะแทงยอด ถั่วจะออกเครือทันทีนะครับ สิบวันนี้ใส่ได้แล้ว แต่จะเพิ่งใส่เยอะนะครับ ใส่น้อยๆ ถ้าเราใส่แบบเม็ด ก็ รอบๆกอเนี่ย ประมาณหนึ่งช้อนชาหรือจิบมือเดียวนะครับ อย่าไปใส่ให้มันติดกอนะครับ ห่างสักหน่อย นะครับ ห่างๆกอสักประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะครับ ไปใส่ชิดมาก ใส่ใกล้ ใส่ติดต้น เดี๋ยวมันจะตายนะครับ เพราะเขายังเล็กอยู่ หนึ่งอาทิตย์ถึงสิบวันขึ้นไปใส่ปุ๋ยได้แล้วนะครับ ต่ำกว่านั้นอย่าเพิ่งใส่ครับพี่น้อง เดี๋ยวถั่วมันเหี่ยว เดี๋ยวถั่วมันตายนะครับ นี่คือการใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยครั้งแรก หรือการทำค้าง โดยเฉพาะการทำค้างเนี่ย ทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอว่าถั่วได้กี่วัน เราทำได้เร็วเท่าไหร่ มันก็ยิ่งดีนะครับ การทำค้าง แต่อย่างช้าเนี่ย สิบวันขึ้นไป ทำได้ อย่ารอนะครับ อย่ารอให้ถั่วเขาเป็นเครือ อย่ารอให้ถั่วเขาแทงยอดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทันการ เพราะว่าถั่วเนี่ย ถ้าเรามีค้าง ให้เขาขึ้นเร็วยิ่งดีนะครับ เขาจะเจริญเติบโตไว เพราะฉะนั้น ทำไวยิ่งดีนะครับ ในการทำค้าง ที่ผมเลือกที่จะทำเชือกฟางเนี่ย ผมไม่ใช้ตะข่าย เพราะว่ามันก็ประหยัดงบลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ประหยัดงบมาครึ่งต่อครึ่ง กับการที่เราจะทำตะข่าย แต่ตะข่าย มันสะดวกสบายตรงที่ว่า เราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเยอะเหมือนทำเชือกฟางนะครับ ตะข่าย เราก็มาขึง ดึงหัวดึงท้าย ดึงล่างดึงบน มันตึงพอสมควรมันก็ได้แล้วนะครับ แต่ทำเชือกฟางเนี่ย เราก็ต้องมามัด มัดล่างมัดบน มัดล่างมัดบนนะครับ มันก็ใช้เวลา เยอะกว่าตะข่าย อันนี้คือทำค้างนะครับ แต่ว่างบนั้น มันประหยัด กว่าตะข่ายลงมา ครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่ถ้าจะให้ประหยัดจริงๆเนี่ย มันก็ต้องค้างไม้ แต่เราต้องมีไม้เองนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเขา แต่ถ้าพี่น้องจะไปซื้อเขาเนี่ย ถ้าไม้ไม่มีเองนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นตะข่ายดีกว่า จะประหยัดกว่าเยอะ เยอะกว่าเราไปซื้อไม้เขานะครับ ถ้าจะซื้อหน่อยก็ซื้อแค่มาปักหลัก คือมาทำเป็นหลักขึงตะข่ายนะครับ มันก็ประหยัดกว่ากันเยอะนะครับ ถั่วฝักยาวรุ่นนี้ที่ผมปลูก พันธุ์เนื้อ ชื่อพันธุ์ลำน้ำพองสองนะครับ เป็นถั่วฝักสีขาว ซึ่งนิยมปลูกกันทางภาคอีสานเป็นส่วนมากนะครับ ระยะห่างระหว่างแถว หนึ่งเมตรนะครับ ห่างระหว่างต้น สี่สิบ เซนติเมตร ถ้าจะให้ดีเนี่ย ห่างระหว่างต้น ห้าสิบ เซนจะสวยมากๆนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย พี่น้องที่ปลูกปลูกกัน อยากจะใช้พื้นที่ให้มันคุ้ม บางท่านก็ สามสิบห้า เซน บางท่านก็ สี่สิบ เซน บางท่านก็ ห้าสิบ แล้วแต่ความชอบนะครับ ความห่าง แต่จะถามบ่าวต้นว่าความห่างที่เหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ เซนนะครับ เป็นความห่างที่เหมาะสม ถั่วเรามันจะไม่ชิดจนเกินไป เวลามันงามเนี่ย มันจะไม่บ้าใบนะครับ เพราะฉะนั้น ในการฉีดพ่นสารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลง มันก็จะง่าย ความห่างระหว่างแถวระหว่างร่อง หนึ่งเมตร ไม่ชิดจนเกินไป ไม่ห่างจนเกินไปนะครับ คือไม่ถี่ไม่ห่างนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีจะให้สวยที่สุดเนี่ย เมตรห้าสิบ ห่างระหว่างแถวนะครับ เป็นความห่างที่เหมาะสมที่สุด แต่ถ้าพี่น้องมีพื้นที่ที่เยอะ พื้นที่ที่กว้าง จะห่างสองเมตรก็ได้ เพราะการดูแลในการฉีดพ่น พวกยากำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงต่างๆ ฉีดฮอร์โมนต่างๆ มันจะง่าย แต่ถ้าเราปลูกชิดกันเกินไปเนี่ย ทำร่องแบบชิดกันแบบ หกสิบเจ็ดสิบ เซน โอ้โห มันชิดกันเกินไปนะครับ มันจะดูแลยาก พวกเพลี้ยพวกแมลงต่างๆ มันก็จะเยอะเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ อย่างเช่นโรคใบด่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ